ใครมีความกลัวบ้างว่ากู้มาแล้วเราจะจ่ายได้หรือเปล่า แล้วคุณได้4ข้อนี้จะไม่มีความกลัว คือข้อแรกตั้งเงินสำรองไว้ 6-10 เดือน ตั้งมาจากอะไร ตั้งมาจากค่าใช้จ่ายคงที่หรือตั้งมาจากค่าใช้จ่ายที่คุณคิดว่าคุณต้องจ่ายทุกเดือน ข้อที่ 2 เตรียมเงินที่จะจ่ายหนี้ให้เพียงพอ เราต้องจ่ายหนี้เดือนละเท่าไหร่ เตรียมไว้อย่างน้อย 6-10 เดือนเหมือนกัน แล้วมันเป็นการสร้างเครดิตที่ดีด้วย ข้อที่ 3 ไม่ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ ไม่เอาเงินไปใช้ในธุรกิจอื่นข้างนอก หรือไม่เอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัว โดยที่คุณยังไม่เห็นว่าธุรกิจคุณมีกำไรเท่าไหร่ทำมาหาได้จริงๆเท่าไหร่ ถ้ามันจะมีการหยิบออกไปใช้ ก็ให้วางแผนก่อน ข้อที่ 4 ยังไม่จำเป็นต้องรีบปิดหนี้หรือโปะหนี้ แต่ให้ดูก่อนว่าไอ้เงินสดสำรองหรือเงินในธุรกิจของคุณน่ะมันเพียงพอต่อการใช้ไหม และในอนาคตอันใกล้คุณมีแผนจะขยายหรือเปล่า เพราะว่าต้นทุนที่คุณกู้มา คือมันมีต้นทุนแล้วตอนกู้ตอนแรก ถ้าสมมุติว่าธุรกิจมันจำเป็นต้องใช้ในอนาคต และเรารีบไปปิดการขอเงินกู้ใหม่ หรือการขอเงินกู้เพิ่มใช้เวลานาน และถ้าธุรกิจคุณขาดสภาพคล่อง นั่นก็อาจจะทำให้ธุรกิจคุณหายไปเลยก็ได้